หลอนดีครับ สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของคุณอ้วนครับ คุณอ้วนเนี่ยครับ เป็นชาวสวนยางพารา ที่อยู่ในจังหวัดนราธิวาส การกรีดยางของชาวสวนยางพารานะครับ เขาก็มักจะทำกันในเวลากลางคืน เพื่อให้ได้น้ำยางในปริมาณที่มากที่สุดครับ และกิจวัตรของเขาก็ไม่ต่างจากชาวสวนยางคนอื่นๆ แต่ในคืนนั้นนะครับคืนที่เกิดเรื่องเนี่ย เขาแค่ไปกรีดยางพาราแค่เพียงลำพัง จนทำให้เขาได้พบกับเรื่องราวความสยองขวัญ ที่ทำให้เขาจดจำจนไม่มีวันลืมจนถึงทุกวันนี้ครับ เรื่องนี้นะครับ เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับคุณอ้วน คุณอ้วนนะครับ เขามีอาชีพเป็นชาวสวนยางที่จังหวัดนราธิวาส และเรื่องนี้ มันก็เริ่มต้นจากการที่เขาต้องออกไปกรีดยางแค่เพียงลำพังในเวลากลางคืน คุณอ้วนเป็นชายวัย30 ต้นๆนะครับ ที่ไม่ได้สนใจและไม่เคยเชื่อว่าสิ่งลี้ลับภูตผีวิญญาณหรือสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นว่าจะมีจริง เขาใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาที่ชื่อน้อยครับ ทั้งสองคนช่วยกันทำงาน และใช้ชีวิตในบ้านหลังเล็กๆด้วยกัน โดยปกติแล้วครับอ้วนกับน้อย จะออกไปกรีดยางด้วยกัน น้อยครั้งครับที่คนอ้วนเขาจะออกไปกรีดยางแค่เพียงคนเดียว จนวันหนึ่งครับน้อยป่วยเป็นไข้ และอ้วนก็ต้องหยุดกรีดยาง แต่เมื่อต้องหยุดกรีดยางไปหลายวันครับ อ้วนก็ตัดสินใจที่จะออกไปกรีดยางแค่เพียงคนเดียว ถึงแม้ว่าการไปกรีดยางคนเดียวเนี่ยจะไม่สามารถกรีดยางได้ทั้งหมด แต่เขาก็คิดว่าก็ยังดีกว่าที่ไม่มีรายได้เลย คืนนั้นนะครับ เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปสวนกรีดยางเร็วกว่าปกติ เวลาก็เที่ยงคืนกว่า เพื่อที่จะไปกรีดยางให้ได้มากขึ้นครับ สวนยางของเขาจะอยู่ติดกับสวนยางของคนอื่นๆและเมื่อมาถึงเขาก็เริ่มกรีดยางเลย และสิ่งที่จะต้องเตรียมไปก็คือหม้อแบตเตอรี่สำหรับส่องสว่างในการกรีดยางและทางเดิน เขาจะสวมไว้ที่ศีรษะครับ และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือ มีดกรีดยาง เมื่อคุณอ้วนขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงสวนนะครับ เขาก็ลงมือกรีดยางทันที คืนนั้นน่ะ สวนข้างๆก็ยังไม่มีใครมา หรืออาจจะเป็นวันหยุดของเขาก็ได้ อ้วนก็หันไปมองแล้ว ก็ไม่เห็นมีแสงไฟจากสวนข้างๆเลย คุณอ้วนก็กรีดยางไปเรื่อยๆครับ ขณะที่กรีดอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงเดินซวบซับ ซวบซับ ดังอยู่ไม่ไกลจากตัวเขา แล้วคุณอ้วนก็หันไปมองตามเสียงนั้น ขณะที่เขาหันไปนั้น เสียงนั้นก็หยุดทันที ส่วนเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ตอนนั้นก็คิดแค่เพียงว่า เสียงนั้น มันอาจจะเป็นเสียงสะท้อนจากการที่เขาเดินก็ได้ คุณอ้วนก็กรีดไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีแววว่าสวนข้างๆนะครับจะมีใครเข้ามากรีด ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงเดินอีกครั้งหนึ่งครับ เสียงนั้นมันอยู่ข้างหลังเขา คราวนี้นะครับ เสียงนั้นมันดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ และฝีเท้านั้น จากค่อยๆก็เป็นเร็วขึ้น เร็วขึ้น จนกลายเป็นวิ่งเข้ามาหาคุณอ้วนเลยครับ ตอนนั้นนะครับ เขาจับมีดกรีดยางที่อยู่ในมือไว้ให้แน่น แล้วเขาก็หันกลับไปทันที เมื่อแสงไฟสาดส่องไป แต่เขากลับไม่เจออะไรครับ แล้วเสียงนั้นมันก็เงียบไป เขาก็ตะโกนออกไปว่า มันอะไรกันวะเนี่ย ใครมาเล่นพิเรนวะ เขาเริ่มรู้สึกอารมณ์เสีย แต่ก็ไม่มีใคร ตอบกลับมาครับ แล้วเขาก็กรีดยางต่อไปเรื่อยๆครับ พอกรีดไปได้สักพัก เขาก็ต้องหยุดชะงัก เพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คือ หลังต้นยางข้างหน้าเนี่ย มันมีขาของใครคนหนึ่ง ยื่นออกมา ต้นยางต้นนั้นไม่ได้ใหญ่มากนักครับ แต่ก็พอจะบดบังร่างของใครคนนั้นเอาไว้ ต้นยางต้นนั้น ห่างจากเขาไปแค่เพียง10 เมตรเท่านั้นครับ แล้วเขาก็ตะโกนออกไปว่า ใครยืนอยู่ตรงนั้นวะ อย่ามาแกล้งกันแบบนี้ ไม่ได้สนุกนะเว้ย ร่างนั้น ก็ยังยืนนิ่งๆไม่ไหวติงครับ เขาก็ยืนดูเชิงอยู่นิ่งๆและส่องไฟไปที่ร่างนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องตกใจสุดขีด ก็คือ สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า เมื่อร่างนั้น ค่อยๆก้าวออกมาจากหลังต้นยาง เขาพยายามมองเพ่งผ่านแสงไฟ แต่สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ มันมีร่างหนึ่งครับ ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา แล้วร่างนั้นนะครับ ไม่มีแขน ไม่มีหัว ใช่ครับ ร่างนั้นน่ะ ที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาอะ ไม่มีแขน ไม่มีหัว มีเพียงส่วนลำตัวที่ยืนอยู่บนขาทั้งสองข้าง แล้วร่างตรงนั้นนะครับ ก็เปียกโชกไปด้วยเลือด เขาถึงกับช็อก และพยายามวิ่งออกมาครับ แต่เขาดันก้าวขาไม่ออก สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้ามันไม่ใช่คนอย่างแน่นอนครับ เขาก็ค่อยๆขยับ แล้วก้าวขาออกไปเรื่อยๆ ร่างนั้นก็ยังยืนนิ่งๆ หันลำตัวส่วนหน้ามาหาเขา ราวกับว่า ร่างนั้นนะครับ จ้องมองเขาอยู่ เพียงแค่ไม่มีหัวเท่านั้น สุดท้ายนะครับ เขาก็หลุดออกจากภวังค์นี้มาได้ เขาก็วิ่งออกไปที่ทางออกสวน แล้วปากก็ร้องลั่นว่า ผีหลอก ผีหลอก โชคยังดีนะครับ ที่มอเตอร์ไซค์ของเขาอยู่ไม่ไกลจากจุดนั้นมากนัก พอเขามาถึงมอเตอร์ไซค์เขาก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านทันที พอถึงบ้าน เขาก็รีบเข้านอนเลยครับ โดยที่ไม่ยอมเล่าอะไรให้กับน้อยฟัง พอถึงตอนเช้า เขาก็ได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่า มีการพบศพของชายคนหนึ่ง ที่ไม่มีแขน ไม่มีหัว ถูกนำมาทิ้งไว้ที่ร่องน้ำข้างๆใกล้สวนของคุณอ้วนเขานะครับ แล้วชายคนนั้นอ่ะอ้วนก็คิดว่าคงต้องการความช่วยเหลือ และมาบอกกับเขาว่าเขาตายอยู่ตรงนั้น แล้วคุณอ้วนอ่ะ ก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้กับน้อยฟังครับ และเหตุการณ์นี้นะครับ มันทำให้เขาอ่ะ ไม่กล้าออกไปกรีดยางหลายอาทิตย์เลย แต่พอเวลาผ่านไป จนทำให้เขาคลายความกลัวลงบ้าง เขาก็เริ่มออกไปกรีดยางกับภรรยาตามปกติครับ แล้วหลังจากวันนั้น เขาก็ไม่เคยพบเจอเรื่องราวสยองขวัญอย่างเช่นที่เขาเคยเจอเมื่อคืนมาก่อนเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องนี้สยองกันบ้างไหมครับ และผมขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ฟังเรื่องนี้จนจบ และสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ